MIXUE แบรนด์ไอศครีมมาแรงเบอร์หนึ่งของประเทศจีน คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมแบรนด์นี้เขาถึงขายได้ในราคาที่ถูกมาก คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ปัจจุบันนี้ MIXUE มีสาขามากถึง สองหมื่นหนึ่งพัน สาขาทั่วโลก เป็นรองเพียงแค่ McDonald's Subway เค เอฟ ซี และก็ Starbucks เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งแบรนด์เหล่านี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าเขามีสาขาติดท็อปอันดับโลกกันอยู่แล้ว โดยแบรนด์ MIXUE เองนะคะก็มีมูลค่าแบรนด์อยู่ที่ สามแสนล้านบาท และสามารถทำกำไรต่อปีได้มากถึง หนึ่งพัน ล้านบาท อย่างในปี สองพันยี่สิบ นะคะ เขาทำรายได้ไปได้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และกำไรอีก สามพันเก้าสิบ ล้านบาทค่ะ ไม่ธรรมดาเลย ถามว่าทำไม MIXUE ถึงขายได้ในราคาที่ถูกขนาดนั้น นั่นเป็นเพราะว่าเขาใช้กลยุทธ์แบบควบคุมต้นทุนการผลิตของแต่ละสาขาแบบเหมาะสมมากๆ มีระบบ supply chain เป็นของตัวเอง โดยมีครัวกลางนะคะที่จะคอยผลิตวัตถุดิบให้ แล้วก็ส่งไปยังสาขาต่างๆ มีการลงทุนในคลังสินค้ารวมถึงการขนส่งเองด้วย ถ้าเกิดพูดง่ายๆเนี่ย MIXUE มีครบทุกอย่างแบบครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะทำให้ MIXUE มีต้นทุนทางธุรกิจเนี่ยต่ำกว่าคู่แข่งมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ในขณะเดียวกันแบรนด์ MIXUE นะคะก็ให้ความสำคัญกับการตลาดเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ด้วย โดยล่าสุดเปิดตัวโลโก้ใหม่ที่ชื่อว่าน้อง Snow King เป็นตุ๊กตาหิมะหน้าตาน่ารักทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมสวมใส่มงกุฎมี character ชอบร้องรำทำเพลงชอบเต้นด้วยนะคะ รวมไปถึงทางแบรนด์เองนะคะ ก็ไม่หยุดที่จะสำรวจวิธีใหม่ๆในการรับประทานไอศครีมและเครื่องดื่มชาของผู้บริโภค และก็นำมาพัฒนาแบรนด์ของตัวเองต่อไปนั่นเองค่ะ และคุณผู้ชมล่ะคะ ถ้าพูดถึงแบรนด์ MIXUE เดินเข้าไปหน้าร้านปุ๊บ จะสั่งเมนูอะไรมาเป็นอันดับแรกไหนลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ